ลงไปดูตลาดของกินชั้นใต้ดินค่ะ แล้วก็ลงบันไดเลื่อนไปนะคะ ดูความอลังการของอาหาร ความอุดมสมบูรณ์ของอาหารนะคะ ดู อิ่มชอบตลาดตรงเนี้ย ยิ่งตลาดบ้านเรานะคะ มันอยู่ไปทุกที่อ่ะ อยู่เป็นตลาดนัด อยู่เป็นตลาดจริงของมัน อยู่เป็นตลาดในห้าง อะไรเงี้ย ค่ะ ละลานตาไปด้วยอาหารค่ะ เนี่ยค่ะ เด็ก คือเด็กบ้านอื่นเมืองอื่นที่เขา ประเทศเขาลำบากเขามาเห็นบ้านเราก็จะแบบร้องไห้ ดูไอติมค่ะ ไอติมโมจิ มีแต่ของกินค่ะ คือจะบอกว่าถ้าคนเชียงใหม่ผอมได้เนี่ยก็คือ นับถือเลย เพราะของกินมันเยอะจนแบบคุณสังเกตเถอะ สมัยนี้คนเชียงใหม่มีแต่คนอ้วนค่ะ ร้านหมูกระทะนี่ เดินไปในซอยไหนมีหมดเลยค่ะ หมูกระทะหมูจุ่มอะไรเงี้ย อาหารเยอะมากเชียงใหม่อ่ะ โอ้ให้ดูอาหารเห็นไหมคะ อิ่มพามาดูของกินนะคะเนี่ย ของกินเยอะจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะแพงค่ะ ราคามันสมเหตุสมผล คือเราก็อาจจะเข้าใจว่าในห้างอาจจะแพงกว่าข้างนอกไปสักประมาณ 5 บาท อ่ะ 5 บาทอ่ะ แต่ว่าเขาอร่อยจริงนะ เพราะอิ่มก็กินนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยละ ลองชิมก็อร่อยจริงๆ พามาดูความอลังการของอาหาร อิ่มเป็นคนมีความสุขมากเลยเวลาเห็นอาหารเยอะๆอย่างเงี้ย เป็นจริงนะ มันมีความสุขขึ้นมาเลยอ่ะ ชอบอ่ะ คือรู้สึกว่า เขาให้เรามาเกิดอยู่ในภาคเหนือ แล้วก็ได้มาอยู่เชียงใหม่นี่มันคือโชคดีของเรามากๆละ แล้วใครที่ยังกินอาหารได้อร่อยนะคะ แล้วก็ได้กินอาหารอร่อยๆเนี่ย ต้องให้ถือว่าคุณเป็นคนโชคดีนะคะ ก็ต้องเคารพในอาหาร เราต้องเคารพในอาหาร แล้วเราต้องเคารพในชีวิตเราที่อุตส่าห์ได้มีแบบอาหารการกินดีๆอะค่ะ ก็ดูค่ะ ดูบรรยากาศอาหารทั้งนั้นเลยค่ะ น่ากินไหมคะ น่ากินก็มาเที่ยวกันเยอะๆ กินไป นี่เขาก็ทำสดๆเลย สนุกดีอ่ะ เขาแปะแล้วก็ยืดขึ้น แปะแล้วก็ยืดขึ้น วันนี้ก็จบทริปค่ะ ลาไปด้วยน้ำพุนะคะ สวัสดีค่ะ